สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้มาอัปเดต ปลูกผักหอมในกระถางกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมเก่านี่ครับ ผ่านมา 5 มื้อแล้วครับ พี่น้อง ก็เกิดอยู่ครับ แต่ว่าลำบากแน่ช่วงนี้ครับ เกิดขึ้นมาก็มาถืกอันอากาศหนาวครับ หมู่บ้าน 14 องศา มื้อนี้ 11 องศาครับ หนักๆ เลยนะครับ นี่ครับ มันก็เกิดดีอยู่เด้ครับ <laughs> แต่ว่าก็สู้อากาศหนาวบ่ได้ครับพี่น้อง ส่วนอยู่กระถางนี่นะครับ 10 วัน 10 วันผ่านไปนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้เด้อนะครับ คุณผู้ชมครับ พี่น้อง นี่แหละครับ 10 มื้อผ่านไปแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ เอาสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อนะครับ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ อยู่ครับ ส่วนอันนี้มันผักอีตู่ แกมๆ อยู่นี่นะครับ ผักอีตู่ มื้อนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว พอได้ นี่นะครับ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ อากาศหนาวแฮงเนี่ย แต่ว่าก็สิชะงักไปจักหน่อยครับ อาจสิบ่ใหญ่ในช่วงนี้ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่ากับการเฮ็ดอยู่นะครับ ส่วนหมากถั่วพูนะครับ หมากถั่วพูนี่ก็ขึ้นค้างแล้วนะครับ ขึ้นค้างแล้ว นี่ครับ สูงเติบ แต่ว่าก็มาถืกอากาศหนาวคือกันครับ ชะงักคือกันเด้อครับ เป็นพืชที่บ่มักอากาศหนาวจัดแบบนี้นะครับ สำหรับบ้านเฮาแล้ว ถ้าฮอด 10 กว่าองศาลงมานี่นะครับ ก็ถือว่าหนาวอยู่นะครับ ต้นไม้ต้นไรก็อาจสิบ่ใหญ่ อาจสิชะงักได้นะครับ โดยเฉพาะถั่วนะครับ ตระกูลถั่วนี่นะครับ แม้กระทั่งข้าวนาปังยังบ่งามเลยนะครับ ถ้าถืกอากาศหนาวๆ นี่ แทบสิบ่งอกเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็อัปเดต เอาหันมาทางนี้อีกครับ อันนี้แม่นบวบนะครับ บักบวบ บักบวบหอม บักบวบหอม นี่ก็ได้อาทิตย์กว่าๆ แล้วครับ กำลังสิใหญ่ แต่ว่ามันก็มาถืกอากาศหนาวอีกคือกันนะครับ บักบวบหอม ถืกอากาศหนาว ส่วนอันนี้ครับ บักถั่วขอนี่ครับ ถั่วขอ หนึ่ง สอง ได้สามฉัตรแล้วนะครับ ได้สามฉัตรแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถืกอากาศหนาวคือกันครับพี่น้อง โหดขนาดเลยอากาศมื้อนี้ ลมก็แฮง นี่นะครับ จบการอัปเดตสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ